Manature Lab ตรวจเลือดเปลี่ยนชีวิต โทร นี่แบรด พิตส่งจดหมายมาให้พริก ไม่ใช่ <laughs> ส่งให้กับคนในโลกโซเชียลเขาบอกเลยนะคะเขาบอกว่าเขาตัดสินใจผ่าตัดเต้านมเนี่ยเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเพื่อรักษาไว้ซึ่งครอบครัวของเธอ
แต่ว่าที่น่าตกใจก็คือว่า ในภาพรวมของมะเร็งทั่วโลกรวมกันเนี่ย ตอนนี้เราเป็นอันดับหนึ่งในภูมิภาคนี้
คือหมายถึงผู้หญิงไทย
ค่ะ คนไทย
คนไทย
เขาบอกว่าทุก8คนจะมีคนคนหนึ่งที่จะต้องป่วยเป็นมะเร็งทานอาหาร
ทำไม อาจารย์ถึงมีแนวคิดที่จะนำเสนอว่า กรณีแบบนี้ต้องใช้ทางเลือกเท่านั้น
ก็ในเมื่อเขายังไม่ได้ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมเขาก็ใช้ Herceptin ไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ถูกไหมล่ะคะ HER2 อ่ะมันถ้า HER2 บวกอ่ะผู้ป่วยใช้ Herceptin แต่ในเมื่อเขายังไม่ได้ป่วยเขาจะใช้ Herceptin ไม่ได้
แต่ตอนนี้เขารู้แล้วล่ะ
อ่า
เขามาตรวจกับ Manature Lab เนี่ยเขารู้แล้วล่ะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำให้เขาป่วยแน่ๆ
ใช่ ใช่ ใช่เขามีละมีเซลล์อ่อนมะเร็ง ก็ปรากฏว่า HER2 เราให้คะแนนไปบวก1โดยที่เราไม่รู้ว่าเธอมี HER2 บวก3มาก่อนที่จะตัดชิ้นเนื้อ พอมาถึง ผู้ป่วยท่านนี้ก็เอาใบที่คุณหมอพาโถ ตรวจพิสูจน์มาแล้วว่ามี HER2 เป็นบวกแล้วก็บวก3ก็เลยมาตรงกับของเราแต่ของเราบวก1
ค่ะ
แต่ทำไม Data มันไม่ตรงกัน
นั่นน่ะสิคะ
Data ไม่ตรงกัน
คือตอนแรกตัดชิ้นเนื้อไปบวก
บวก 3
1 บวก3นะคะกับคุณหมอคนอื่นแต่ทีนี้มา Manature Lab บวก1
บวก1
Data 1กับ3คนละเรื่องทำไมคะ
ทำไมก็เพราะว่าพี่แปลผลอย่างนี้พี่ก็แปลผลว่าอันนี้มันเป็นการติดตามการรักษาหลังจากการตัดชิ้นเนื้อออกไปแล้ว
ค่ะ
ตอนที่ยังมีชิ้นเนื้ออยู่แปลว่ายังมีเซลล์มะเร็งอยู่จำนวนมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันบวก3อยู่แล้วถ้าหากมันเป็นชนิด aggressive ชนิดก้าวร้าวร้ายแรง
อือฮึ
แต่พอตัดชิ้นเนื้อออกไปมันไม่มีแสดงว่าคุณหมอทำงานได้ดีไอชิ้นเนื้อชิ้นนั้นน่ะที่มันปล่อย HER2 ออกมามันแทบไม่เหลือแล้วอ่ะ
ไอตัวร้ายที่ปล่อยพิษ
ออกมา
ทำให้ รอบๆเซลล์เนี่ยมีปัญหาคือมันไปแล้วไง
มันไปแล้ว
ตัวหลักไปแล้วเพราะฉะนั้นพิษมันก็น้อยลง
ตัวหลักไปแล้ว พิษมันก็น้อยลงมันอาจจะ เหลือเซลล์อยู่บ้างหรืออาจจะไม่เหลือเซลล์เลยแต่ว่า RNA ที่เราเห็นมันเป็น RNA จากเซลล์ที่มันหลุดออกมาตอนก่อนตัดชิ้นเนื้อ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้น
มันก็เลยลดลงเหลือแค่หนึ่ง
เหลือแค่หนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นการติดตามการรักษาได้ว่าหลังรักษาแล้วเขาไม่สามารถเอาชิ้นเนื้อออกมาได้แน่ๆไปตัดเต้านมซ้ำอีกทีไม่ได้แน่ๆนั่นคือหลังการรักษาเราสามารถเจาะเลือดเพื่อ ใช้พลาสมา RNA แทนที่จะเป็นชิ้นเนื้อ
อือหือ
ทีเนี้ยเวลาที่เราตรวจเนี่ยค่ะ จะเป็นมีประวัติครอบครัวหรือไม่ก็ตามนะคะ จะเป็นยีน BRCA1 หรือ BRCA2 หรือ TP53 ที่เป็นตัวการทำให้เกิดมะเร็งเต้านมหรือมะเร็งอื่นก็ตาม ถ้าเราตรวจ somatic จาก ยีน TP53 หรือ single marker อื่นหรือว่า หลาย marker รวมกัน อีกอันนึงก็คือพวก HER2
HER2 อ่าฮะ
plasma RNA
อือฮึ
นะคะพวกนี้ ถ้าเราตรวจในกรณีที่เรา ป่วยแล้ว ก็ รักษาแบบใดก็แล้วแต่การตัดสินใจจะเป็นธรรมชาติบำบัดบวกกับการแพทย์แผนปัจจุบัน หรือการแพทย์แผนปัจจุบัน หรือธรรมชาติบำบัดล้วนๆควบคู่กันไปนะคะแต่ในกรณีที่ยังไม่ป่วย
ควบคู่กันไป อ่า
ใช้แผนปัจจุบันไม่ได้อยู่แล้ว ถูกไหมคะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นอย่างที่เรา เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่า เจอคนที่ยังไม่ป่วยแล้ว HER2 positive
อือฮึ
แล้วจะทำไงอะกิน Herceptin เหรอในเมื่อยังไม่ป่วยกินไม่ได้อยู่แล้ว ก็ต้องมาเป็นธรรมชาติบำบัด
อือฮึ
ซึ่งก็มีอาหารมีวิธีปฏิบัติตามปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพนะคะติดตามได้นะคะแล้วที่อีกอันหนึ่งที่เรา
ติดตามได้ อือฮึ
ทำการตรวจตรงนี้มาเนี่ย หลายสิบ Data แล้วเนี่ยกำลังนั่งดูอยู่เนี่ยมันมีสถิติประหลาดอันหนึ่งซึ่งเคยพูดแล้วในปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพ คือคนที่มีการล้างพิษตับ จะมีการกลายพันธุ์โซเมติกน้อยกว่าคนที่ไม่เคยล้างพิษตับ
อ่าฮะคนที่เคยล้างพิษตับ จะมีการ
ล้างเยอะๆ กลายพันธุ์โซเมติก
somatic คือ somatic คือการกลายพันธุ์ของยีน
ที่เจอในเซลล์อ่อนมะเร็งใช่
อ่าฮะ มี
น้อย
น้อยลงไป
ใช่
อ่าฮะ
น้อยลงไป
แล้วเท่าทัศนคติอาจารย์ที่ได้พบเจอมามันเป็นเพราะอะไรอะคะ
เออคือเชื่อว่าการล้างพิษตับเนี่ยมันเป็นการ ปรับสมดุลของร่างกายส่วนหนึ่ง มันอาจจะมีการเอาเซลล์แปลกปลอมอะไรช่วยให้เซลล์แปลกปลอมออกไปหรือมันทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น เพราะเราเอาสารพิษออกไป ทำให้ไอสารพิษที่เคยเกาะอยู่กับ DNA เรา มันออกจากร่างกายสารพิษเกาะ DNA จะทำให้ DNA กลายพันธุ์
สารพิษ
เกาะ DNA
สารพิษนะคะเกาะกับ DNA
DNA
ทำให้ DNA กลายพันธุ์เอาแน่นอนอยู่แล้วสิมันสารพิษมันมาเกาะอยู่กับสิ่งมีชีวิตในร่างกายเราอ่ะ
กลายพันธุ์ แล้วก็โลหะ ก็ใช่ก็จะเกิดการ
มันก็ต้องไปแพร่ขยาย
ใช่ก็เกิดการกลายพันธุ์ใช่แล้วก็พวกโลหะหนักต่างๆถ้าหากว่ามันอยู่ในร่างกายมันก็จะทำให้เกิดมะเร็งได้อย่างยกตัวอย่างเช่นที่บอกเมื่อกี้ว่าประหลอดมันประหลอดคลอไรด์มันทำตัวเหมือนเอสโตรเจนเหมือนเอสโตรเจนคือฮอร์โมนเพศหญิง
เกิดการทำลาย อือหือ
ไปเกาะที่เซลล์อ่อนมะเร็งที่กำลังจะเป็นมะเร็งเต้านมพอดีเลย มะเร็งเต้านมนั้นก็ แบ่งตัวได้เพราะมีเอสโตรเจนอยู่
อือหือ
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้น
เหมือน ฉันรออยู่แล้วล่ะเธอมาเลยขนมผสมน้ำยามา
อ่า อะไรแบบเนี้ยรวมกันเออ
รวมเป็นพวกเดียวกันอย่างนี้กลายเป็นก้อนใหญ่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 
อ่า เออองค์รวมของมะเร็ง
องค์รวมอยู่ในร่างกายเราเลยทีเดียว
อ่าแต่
ไม่ดีอันนี้ไม่ดี
ไม่ดีแต่ถ้าเรามีการล้างพิษเอาโลหะหนักออก เอาสารเคมีออกใช่ไหมคะเพราะว่ามันจะมีการดึงไอ้น้ำดีมันจะถูกขับออกมาในน้ำดีมันจะมีสารเคมีต่างๆอยู่นะคะละลายอยู่พอออกไปเนี่ยมันก็ทำให้เหมือนกับร่างกายนะไม่ไอสารพิษต่างๆที่คอยทำลาย
ค่ะ
DNA เราอะมันหลุดออกไปจากร่างกายไง
อือหือ
เพราะนั้นก็ทำให้เซลล์ของเราที่ล่องลอยอยู่เนี่ยบางที่หลุดออกมาเนี่ยมัน มันมีการกลายพันธุ์ที่ น้อยลงไป
อือฮึ
แทบไม่เห็นเลยบางคนแทบเกือบจะเรียกว่าสะอาด
เอางี้ดีกว่าค่ะ5 นาทีสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ปฏิวัติความคิดกับ Manature Lab นะคะ กับพริกแล้วก็ดร.คล้ายอัปสรนะคะ ถ้ามี paper นี่เหมือนแบรด พิต แบรด พิตส่งจดหมายถึงแอนเจลิน่าโจลี่หนูอยากได้ message จากดร.คล้ายอัปสรส่งถึงแบรด พิตให้ไปดูแลภรรยาสุดที่รักตามแนวทางธรรมชาติบำบัดและ
ค่ะ
Manature Lab อย่างไรคะ
โอเค อยากจะบอกแบรด พิตว่า อันที่หนึ่งก็คือว่า แองเจลิน่าโจลี่โชคดีนะคะว่ามีสามีที่รักและเข้าใจนะคะแล้วก็ดูแลอย่างดีเลย แล้วก็อย่างที่สองก็คือว่าการดูแล ภรรยาซึ่งทันสมัยมาก เน้นการป้องกันมากกว่าการป่วยเปลี่ยนก่อนป่วยนี่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนก่อนป่วยนะคะ ทีเนี้ยเมื่อเปลี่ยนก่อนป่วยแล้วเนี่ยความเสี่ยงลดลงเนี่ยถูกต้องนะคะแต่ว่า ความเสี่ยงก็ยังมีอยู่ 5% ทำยังไงไอ้ 5% นั้นมันจะไม่ก่อเรื่องก็คืออยากให้ดูใช้ แพทย์ที่เป็น ทางเลือกกับ ธรรมชาติบำบัด
อือฮึ
เน้นธรรมชาติบำบัดได้ไหมเพราะว่า ไอ้ธรรมชาติบำบัดเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เป็นพิษต่อร่างกายแต่ว่าต้องเลือกด้วยนะคะการกิน การกิน การเอาสิ่งแปลกปลอมเข้าร่างกาย การที่จะสัมผัสกับ สิ่งแปลกปลอมหรือว่าอะไรที่รอบตัวเนี่ยต้องระวังเป็นอันดับหนึ่งแต่ในกรณีที่มันเข้าร่างกายไปแล้ว และรู้ว่ามันอาจจะ รู้หรือคิดว่ามันอาจจะเป็นตัวการที่จะไปเหนี่ยวนำให้ 5% นั้น มันเกิดแผงฤทธิ์ขึ้นมาตรงนั้นก็ต้องเอาออกจากร่างกาย
อือฮึ
ตอนนี้วิธีจะเอาออกเนี่ยจะทำยังไงหนึ่งไม่เอาเข้าสองเอาออกถ้าจะเอาออกก็อาจจะต้อง สมัครมาเป็น รับมาเป็น <laughs> มารับการล้างพิษตับกับเราที่นี่นะคะ แล้วก็เน้นกิน
เออ
ketogenic diet อะไรก็ว่าไปบริโภคมาศึกษา
มาศึกษา ติดตามรายการสุขภาพตามแนวทางธรรมชาติบำบัดที่เผยแพร่
ค่ะ ค่ะ
หลากหลายรายการทาง NewS1 ของเรานี้นะคะแต่จริงๆแล้วก็คืออย่างที่เราคุยกันมาตลอดเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แอนเจลิน่ามีความเสี่ยงลดไปเหลือ 5% ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เป็นอีก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมีโอกาสมากๆถ้าใช้ธรรมชาติบำบัดหยุดยั้ง
ค่ะ ใช่
ยับยั้งหรือแก้ที่ต้นเหตุเนี่ย
ค่ะ
อาจจะทำให้หายได้เลย
คือทำให้ไอ้ BRCA1 ที่กลายพันธุ์ตำแหน่งนั้นน่ะไม่สามารถมาเหนี่ยวนำให้เกิดการกลายพันธุ์โซเมติกได้
อือฮึ
เพราะว่า มันไม่มีอะไรอ่ะถ้าเป็นสารพิษเข้าร่างกายก็เอาออก โดยยกตัวอย่างเช่นเอาล้างพิษออกไปล้างพิษตับออกไป ล้างพิษตับล้างพิษลำไส้อะไรก็แล้วแต่แต่ถ้า ยังไม่ได้เอาเข้าก็อย่าเอาเข้าแต่ถ้าเข้าไปแล้วก็หาทางทำให้มันออกไป
อือฮึ
แล้วก็มันจะมีอะไรอีกที่เราควรที่เราคิดถึงตรงนี้ อยากจะบอกว่าธรรมชาติบำบัด หรือ อีกชื่อหนึ่งอาจจะเรียกในภาษาอังกฤษว่า alternative medicine แพทย์ทางเลือก มันทันสมัยมาก มันมีวิทยาศาสตร์รองรับมาก มีบทความวิจัยตีพิมพ์มหาศาล ถ้าแบรด พิตต้องการ อาจารย์คล้ายจะหาให้
นี่
จริงๆ
เนาะอ่ะใครเป็นเพื่อนแบรด พิตช่วยบอกแบรด พิตหน่อยแล้วกัน อย่างแรกเรียนภาษาไทยด้วยนะ
ไม่เป็นไรอาจารย์คล้ายก็จะภาษาอังกฤษบวกไทย
นะแม้แต่เขาก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะรู้เขายังมาสักที่เมืองไทยเลยเขามาเที่ยวเมืองไทยอยู่บ่อยๆอย่างนี้นะคะ
ใช่ ใช่ก็ถ้ามาเที่ยวเมืองไทยได้ก็ควร
โลก
มาสักก็ควรจะมาแวะเยี่ยมชมเราบ้าง
เออแล้วโลกนี้คือมัน open แล้วนะคือข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันถึงกันหมดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่หรือว่าเราจะไปฮอลลีวูดกัน
ฮะ จะดีไหมคะ
ดี
เออ
ดีไปฮอลลีวูดกันแล้วก็ไปแนะนำแพทย์ทางเลือกแบบไทยๆของเรา
เนอะ นะแต่มันเป็นเรื่องที่แก้ยากนะคะแก้ยากตรงที่ว่าทัศนคติของคนบางทีก็มองว่าแพทย์ทางเลือกเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ไสยศาสตร์อ๋อมันเป็นเรื่องของ
No เรา
ไม่มีอะไรมารองรับ
ไม่ เราจะเอาบทความวิจัยที่ฝรั่งตีพิมพ์นั่นแหละ
อือฮึ
กลับไปให้ฝรั่งดู ว่าแพทย์ทางเลือกธรรมชาติบำบัดทั้งหลายที่เราใช้อยู่ขณะนี้มาจากบทความวิจัย
อือฮึ
ของนักวิจัยของคุณนั่นแหละ มาจากทั้งหมอทั้งนักวิทยาศาสตร์ของคุณนั่นแหละ ที่ทำ บทความวิจัยมากกว่าไม่แพ้อยาก มากกว่าอาจจะโม้นะต้องเอาบอกว่าไม่แพ้แพทย์แผนที่เป็นแพทย์แผนหลัก
อือฮะ คือ
ค่ะ
บทความ การรวบรวมข้อมูลทำงานวิจัย
ง่ายการทำวิจัยเนี่ยอยาก
ทำ paper ทั้งหลาย
โอ้เยอะมาก
ของแพทย์แผนของแพทย์ทางเลือกเนี่ยเยอะมหาศาล
ค่ะ มหาศาลเลยค่ะ
ไม่แพ้กับทางแพทย์แผนหลักเลย
ไม่แพ้ค่ะไม่แพ้
แต่มันอาจจะไม่ได้รับการเปิดเผยเท่าที่ควร
ไม่มีใครอ่านไงแต่อาจารย์คล้ายอ่านอาจารย์ปานเทพ
มีคนทำแต่ไม่มีใครอ่านเอาก็จบเสียอาจารย์
อ่านสิ อ่านเขาอ่านกันทั่วโลกมีแต่เมืองไทยเท่านั้นไม่รู้เขาอ่านกัน
เอาตายแล้ว
อาจารย์ปานเทพก็อ่านอาจารย์มหาลัยก็ทำวิจัยตอนนี้เยอะแยะเลยค่ะ nutraceutical อะไรพวกเนี้ยที่เขาบอกเขาใช้พวกผัก
อืม อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
พวกพืชพวกสมุนไพร
คือมีการสนใจแพทย์แผนทางเลือกเนี่ยเยอะขึ้นมากขึ้น
อ่า เยอะมานานแล้วแต่เราไม่รู้ต่างหาก
อ่าฮะ อืม
บทความวิจัยมหาศาลถ้าน้องพิกให้โอกาสเดี๋ยวอาจารย์คล้ายจะเอามาโชว์
โอ้โหยินดีเลยค่ะ
เพราะฉะนั้น คนที่นึกว่าแพทย์ทางเลือกไม่มีวิทยาศาสตร์รองรับเพราะคนนั้นไม่พวกนั้นไม่เคยรู้ว่า
ไม่เคยอ่านใช่ไหม
ไม่เคยอ่านไม่เคยใส่ใจแล้วก็เผอิญเหลือเกินว่านักวิชาการของเราเนี่ยก็ไม่มีใครเอาบทความพวกนั้นมาแปลมาย่อยให้ คนทั่วๆไปเดินดินทั่วๆไปสามารถอ่านได้ใช้ประโยชน์ได้
อือฮึ โอ้โหเดี๋ยวคราวหน้าสัปดาห์หน้าต่อไปค่ะอาจารย์ขอโอกาส
แต่ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อยากจะบอกว่า คืออยากจะบอกว่าอยากจะบอกกับรายการนี้ว่า อาจารย์ปานเทพน่าจะเป็น คนแรกๆเลยอ่ะที่เป็นสื่อท่านแรกๆเลยอ่ะที่เอาบทความวิจัย ทางวิทยาศาสตร์ ที่เป็น hard science อ่ะ แล้วมันเป็นทางเลือกละแล้วเอามาเป็นหลักฐานที่บอกว่างานพวกนี้มีแพทย์มีบทความวิจัยทางวิทยาศาสตร์รองรับทั้งหมด ไม่มีอันไหนเลยที่เป็นการคิดเอาเองจินตนาการเอาเองทุกอันมีบทความวิจัยรองรับหมด
นี่มันเข้าคอนเซปต์ธรรมชาติบำบัดเลยนะคะ มันคือ ฉันทะ ความพึงพอใจแล้วก็ความรู้แบบองค์รวม เอาทุกอย่างมา รวมและก็มีข้อเท็จจริง มีงานวิจัยรองรับ
ค่ะ
และที่สำคัญ มีคนที่นำมาพัฒนาและต่อยอดและที่สำคัญเผยแพร่
ค่ะ แล้วไม่ใช่มีแต่ในประเทศเราฝรั่งก็ทำค่ะ
นะคะ
ฝรั่งทำเนี่ยโอ้โหอ่านแล้วจะทึ่งมากเลยเพราะฝรั่งที่เขาเชื่อธรรมชาติบำบัดเนี่ย เขามีบทความวิจัยตีพิมพ์มหาศาลเลยเดี๋ยววันหลังเราเอามาคุยกันในรายการนี้เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าธรรมชาติบำบัด การแพทย์ทางเลือก ไม่มีวิทยาศาสตร์รองรับ คนคนนั้นไม่มีความรู้
อือฮึ
ไม่รู้จริง
ค่ะ เห็นบอกว่าอาจารย์แอบไปล้างพิษตับมาด้วย
ใช่
<laughs> สัปดาห์หน้านะคะ
ค่ะได้
ติดไว้ก่อน แปะอาจารย์ไว้ก่อน
ค่ะอุบไปก่อน
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสัปดาห์หน้า เรื่องราวการล้างพิษตับของอาจารย์เนี่ยเป็นอย่างไรนักวิทยาศาสตร์ มาเจอกับสื่อมวลชน แล้วหลงไหลไปล้างพิษตับจะเกิดอะไรขึ้น สัปดาห์หน้าต้องบอกพริกแล้วก็แฟนๆรายการเปลี่ยนก่อนป่วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอเค ค่ะค่ะก็ แฟนๆรายการที่ดูแล้วจะได้เผื่อว่าใครรู้จักแบรด พิตจะได้เอาไปบอก เผื่อจะบอกไปทางแองเจลิน่าโจลี่ เชิญมาล้างพิษตับกับเราเพราะว่าสักยังสักที่เมืองไทยเลยเนาะ
ล้างพิษตับก็ต้องมาล้างที่เมืองไทยนะคะ
นะคะ
Manature Lab ตรวจเลือดเปลี่ยนชีวิต โทร สนับสนุนโดย น้ำมันมะพร้าวแมนเนเจอร์ ผลิตภัณฑ์เพื่อชีวิต Alkaline Water กระติกน้ำด่างพกง่ายใช้สะดวก Water Ionizer เครื่องทำน้ำด่างและกรองน้ำในเครื่องเดียว